สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาโผล่อยู่บิสโตอีกแล้วจ้า มีนัดกับสาวสาวจ้ามื้อนี้ ว่าสิพากันไปหากินสตงสเต็ก เสร็จแล้วก็จะไปหานั่งดื่มจักดื่มสองดื่ม ตะมงตะม้อยผู้ไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องตามประสากะเทยเฒ่า กินลาบเทาขี้บ่ออก อันนี้วิวเมืองบิสโตจ้าบ้านพี่นางน้อย นัดเจอกันกับนางจ้า แล้วก็กับแก๊งสาวสาว อากาศก็สีเย็นเย็นคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง เย็นจ้อยจ้อย
หน่อยนี่หน่อยพวกนี้กำลังหา
ต้องใส่เสื้อโค้ทเด้อจ้า บ่ซั้นหนาว
อาจารย์สันนอนไม่ตื่นแล้วทำไมเห็นในวันแล้ว เออต้องไปต้องไปท่า
แต่สำหรับฝรั่งเขาก็บ่หนาวปานใดล่ะ แต่ก็สิเย็นเย็นนั่นล่ะ แต่ว่าเราเป็นคนเมืองร้อนเนาะจ้ะ เราก็สิหนาวกว่าเขาเจ้าแหน่หน่อยหนึ่ง ได้ยินเสียงพ่อใหญ่ข้อยหัวบ่พี่น้อง ทะลุไมค์มาเลย พู้นน่ะสาวงามบิสโต นางน้อย
โจเซฟค่ะ
อาดัมจ้า
แมทธิวค่ะ
ขอบคุณมากจ้า
We love you.
รอบแจ้งจ้า แค่นี้เหรอ เพลงก็ดังดัง
ครบทีมแล้วก็สิไปแล้วพี่น้อง ไปหากินสเต็กแล้วก็สิไปหานั่งออยตะม้อยผู้ชายก่อนจักหน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง ข้างในหั้นก็ถ่ายบ่ได้พี่น้องมันมีเพลง ติดลิขสิทธิ์ โอเคเด้อจ้ะพี่น้อง ไปก่อนจ้า สิไปหากินสต๊งสเต็กแล้วก็สิไปนั่งดื่มกันต่อจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละค่ะ สั้นๆ พอหายคิดฮอดเนาะจ้ะเนาะ ไปแล้วจ้า บาย บาย
ไอติมเนี่ยเคบับไม่ใช่เหรอ
เสียงพ่อใหญ่ข้อยหัว
อาหาร ตุรกีไง